เรียนท่านคณะกรรมการนะครับคณาจารย์แล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ผมนะครับนายณัฐพงศ์ ด้วงหิรัญ นิสิตปริญญาโทสาขาการบริหารการศึกษาห้องที่2วันนี้ก็จะขออนุญาตมา แชร์ประสบการณ์ นะครับ ในกิจกรรม TED Talk ในวันนี้นะครับ เชื่อว่านะครับทุกท่าน นะครับเห็นหัวข้อแล้วก็ น่าจะได้เคยสัมผัสประสบการณ์กันมาบ้างไม่มากก็น้อยใช่ไหมครับในเรื่องของพลังงานด้านลบในองค์กรของทุกท่าน นะครับ บางคนได้รับ ประสบการณ์นี้จากผู้บริหาร นะครับบางคนได้รับจากเพื่อนร่วมงาน นะครับหรือถ้าในวงการการศึกษาของพวกเราก็คือวงการครูเนี่ยก็จะได้รับจากผู้ปกครองมาบ้างนะครับซึ่ง จากประสบการณ์ของตัวผมเองเนี่ยก็ได้รับมาทั้ง 3 อย่างเลยนะครับทั้งจากหัวหน้าหรือผู้บริหารทั้งจากเพื่อนร่วมงานนะครับแล้วก็จากตัวผู้ปกครองด้วยนะครับ ทีนี้วันนี้ผมขออนุญาตมาแชร์ในส่วนของการที่เราได้เป็น ลูกน้องนะครับการได้รับพลังงานด้านลบจาก หัวหน้าของเรานะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่นะครับไม่ใช่ ผู้บริหารหรือหัวหน้าทุกท่านเนี่ย จะ ขับเคลื่อนองค์กรด้วยพลังงานด้านลบไปซะหมดนะครับหลายๆท่านก็ มีวิธีการขับเคลื่อนองค์กรที่แตกต่างกันไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้เทคโนโลยีนะครับการ ใช้คำ ชื่นชมให้กำลังใจหรือเสริมพลังงานด้านบวกแต่นะครับ เชื่อว่าบางท่านก็ต้องได้รับมาเหมือนกันใช่ไหมครับในเรื่องของ พลังงานด้านลบ นะครับ ทีนี้เนี่ย เมื่อได้รับพลังงานด้านลบมาหลายๆท่านนะครับ ก็อาจจะมีวิธีที่ จะจัดการปัญหาตรงนี้แตกต่างกันไป หลายๆท่านนะครับเกิดภาวะตึงเครียดเกิด เรียกว่าภาวะ ซึมเศร้าเลยก็มีนะครับหลายๆท่านก็ ถึงกับต้องไปพบ จิตแพทย์ นะครับ แต่เราจะมีวิธีรับมือกับปัญหานี้อย่างไร ที่ จะไม่ส่งผล กระทบต่อองค์กร นะครับ นะครับ อย่างที่บอกนะครับพลังงานด้านลบ นะครับ ซึ่งในความคิดของผมเองซึ่งผมก็คิดว่า หลายๆท่านในที่นี้ก็น่าจะมีความคิดคล้ายๆกันว่าพลังงานด้านลบเนี่ย มัน ไม่เพียงแต่จะทำให้คนที่อยู่ในองค์กรเนี่ย จิตใจย่ำแย่ นะครับ แต่มันยังทิ้งผลกระทบตกค้างเอาไว้ภายในจิตใจที่ค่อนข้างใหญ่หลวง นะครับ เรา มาเปลี่ยน พลังงานด้านลบให้เป็นพลังงานด้านบวกจะดีกว่าไหม เพราะว่าหลายๆครั้งนะครับเราได้เห็นข่าว ที่มันไม่ค่อยจะ น่าพึงพอใจเพราะและเป็นอาจจะเป็นข่าวเศร้าเลยก็ได้ นะครับ เช่นอย่าง นี่นะครับ หลายๆท่านนะครับใช้วิธีแก้ปัญหาที่ผิด นะครับซึ่งผมก็มองว่า จากในรูปเนี่ยมันก็ไม่ใช้วิธีที่ถูกต้องแล้วก็เป็นการสร้างความสูญเสีย เรามาหลีกเลี่ยงจะดีกว่าไหมนะครับหลีกเลี่ยงวิธีแบบนี้ โดยนะครับ ผมได้ มีโอกาสนะครับได้ฟังผู้บริหารท่านหนึ่งนะครับเขาได้พูดไว้ ให้ผมฟังว่า หัวหน้าที่ดีครับ ไม่ใช่แค่ เราจะสั่งเขาอย่างเดียว แต่ เราควรจะเป็นคนที่ support เขา นะครับในวันที่เขาล้ม นะครับเราควรจะต้องเป็นฟูก ไว้คอยซับแรงกระแทกให้เขา ในวันที่เขาประสบความสำเร็จ เราควรจะร่วมยินดีไปกับเขา หัวหน้าที่ดี ไม่ได้เพียงแต่ ที่นั่งอยู่บนตำแหน่งแต่ต้องไปนั่งในใจของลูกน้องให้ได้ นะครับ ซึ่ง เรื่องนี้เนี่ย ผมเผอิญได้ไปเจอท่านววชิระเมธีได้ พูดถึงเรื่องของ องค์กรแห่งความสำเร็จนะครับ ซึ่งท่านววชิระเมธีเนี่ย พูดถึงองค์กรแห่งความสำเร็จไว้น่าสนใจนะครับท่านบอกว่า องค์กรแห่งความสำเร็จเนี่ยจะประกอบด้วย2องค์กรนั่นคือองค์กรที่เราทำงานและองค์กรแห่งชีวิต ท่านบอกว่า ใน2องค์กรเนี้ย เราจะได้พบคน5ประเภทครับ1คือผู้นำ2ผู้บริหาร3นักวิชาการ4มิตร นะครับและก็5ก็คือ ลูกน้อง ซึ่ง ท่านบอกว่าให้เราเนี่ยสำรวจดูว่า เราเนี่ยใน5ประเภทเนี่ยเราเป็นคนประเภทไหน นะครับ ทั้ง5ประเภทนี้ ทุกประเภทสำคัญเท่ากันหมดไม่มีประเภทไหนสำคัญไปกว่ากัน ให้เราสำรวจตัวเราว่า เราเนี่ยเป็นประเภทไหน นะครับแล้วทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด องค์กรก็ จะประสบความสำเร็จ หากแต่ ถ้าเป็นผู้บริหาร การจะทำให้องค์กรประสบความสำเร็จเราก็ต้องขับเคลื่อน นะครับ ทั้ง5ประเภทนี้ ให้ได้ผลลัพธ์ ที่ออกมาได้ดีที่สุด นะครับ ในท้ายนี้นะครับผมอยากจะฝาก แนวคิดหนึ่งนะครับซึ่งผมยึดมั่น แล้วก็เชื่อถือมาโดยตลอดในเรื่องของ ทำองค์กร ให้เป็นบ้านหลังที่สอง นะครับให้คนในองค์กรเนี่ยได้มีความสุขในการทำงาน ให้เป็น safe zone ของคนในองค์กร เพื่อที่เขาจะได้แสดงศักยภาพในการทำงานออกมาให้ได้มากที่สุด แล้ว เขาจะเกิดความรักในองค์กรของเรา และทีนี้ประสบความสำเร็จเนี่ยมันก็ไม่ไกลจากที่ เราตั้งเป้าไว้ สำหรับวันนี้ก็ ขอ จบการพูดด้วยเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ
ค่ะขอเสียงปรบมือให้คุณณัฐพงศ์ด้วงหิรัญ